ไปพี่น้องตัวแรกกรุบกรุบ
จะมาเล่าเหตุการณ์
ไหลมาสน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า
วันนี้
วันนี้
<laughs> ทำไมต้องพูดพร้อมกันเนี่ย
นัดกันมา
วันนี้เราพามากินอึ่งไชโยนี่ทุกคนตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องเราจัดให้แล้วนะคะ
อึ่งเป็นเหตุนะจ้ามันนี่ บ่ใครดอกพี่น้อง
อืม
มันมันเลยหนาใครแล้วฝนตกโดนแล้ว
เนาะกว่าจะหาได้นี่
ฮ้อนหลาย อืม
ข้าม ทวีป ไปฮอดใส่ค่ะ
สะเซิงเซา
<laughs> กับบะมีไม่มีอยู่ใส่ค่ะ
เคหะ
ไปพี่น้องอย่าเว่าร้ายเถอะ
เดี๋ยวเราหลายใหญ่ห่างไปพี่น้อง คือก็ละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจว่าเฮาได้ด้วยจ้าอืมน้ำลายแตก
หอมหอมเหมือนแกง
เมนูนี้กินปีละเทื่อ
อืม
เพิ่มความแซ่บ
หอมเหมือนแกงไก่อ่ะ
เธอเซฟอีกบ่
ใส่กับใส่ที่ละ โอ้กลิ่นพริกแบบ
หุยเขาดัง เขากันเองเลยพี่น้องนี่
อืม
มีเวลามีวัน วันหยุดเหมือนเมนูวันหยุดอึ่งไซโย
สุกบ่ล่ะ
ฮะ สัตว์โธ่สุกจนเปื่อยเอาจกเอามือไผมือมัน
อืม
อืมทำยังไงไปโหลดพี่น้อง
อุ้ยคือห่อนแท้
โอ้ยจะหอนอยู่ใส่เด้อ
เอาก็ห่อนอยู่พี่แล้วเนาะ ไป เปิดซิง
อืมตัวไหนดีเหลือบ่ถึกเลย
มันข้าวติดมือเนี่ย
ใส่ของเขาก็บ่ติดอยู่นี่ ว่าไปเล่นดินมาก
<laughs> นะ
ไปพี่น้องตัวแรกกรุบกรุบ อืม
ตรงนะ
อึ้งหน่อย กระดูกเจียวกำลังดี
จริงดิ
อืม กระดูกไม่แข็ง
เหรอ
อืม
คำละโตเลยติ
อืม
พี่ลีบอก โอ้ยแทงตาข่อย
เจ้าคือจำจอกบ่เสร็จบ่สุด
สดน้ำพริกเนี่ยนะ
อืม
เป็นบ้าเหรอ ไหนลองเซ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เป็นเมนูที่เรียกร้อง
อึ่งไชโย หากินยากอีหลีพี่น้องอยากเบิ่งไหมมีมีอหยังบอก
ปีแรกพี่น้องเอ้ยประมาณเทื่อแรกของปี อืม
เห็นเขากินเต็ม
เจ้า
เฟซอยู่เว้ย อืม
อืมใจนำ
อืม
แซ่บๆพี่น้อง ไปตลาดกาฬสินธุ์มากเลย
จะมาเล่าเหตุการณ์ <laughs> วันนี้
เกิดเหตุไปเจออะไรมาคะ
เราจะเรียกว่าอะไรดีอะ เราไม่ได้ชนด่าเขาดิ
รถไหลมาชน
จอดรถจะข้ามถนนเขาอยู่คันแรกเราเป็นคันที่สอง
อืม
เราไม่รู้นะว่าเป็นป้ายแดงเพราะว่าเขาติดอะไรอยู่ข้างหลังมันก็เลยบังป้ายเนาะ
เป็นรถแต่งซิ่งอ่ะ
อืม เขากำลังจะออกรอข้ามถนนให้เส้นตรงไปก่อนนะทุกคนแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็เคลื่อนตัวแล้วเนาะเราก็จะไหลตามไงเขาก็เบรกจึ๊กแบบงึกงึกงักงัก แบบเขาไม่มั่นใจอะนะแบบ
อืม
เนาะ <laughs> เราก็ว่าเอ้า เขาได้ยินเธอพูดอยู่ว่าเอ้าคือบ่ไปเอ้าคือบ่ไปเนาะพอสักพักเท่านั้นแหละรถไหล เราจะถอยก็ไม่ได้เพราะข้างหลังก็มีรถเนาะเราก็จอด อยู่ให้เขาทำ
เอารถเข้าเป็นที่เบรกห้ามเลย
<laughs> ลงไปดูก็ ถ่ายคลิป ในใจป้ายแดงบ่คือขับรถแบบปกติรถซิ่งจะไม่ไม่ขับอย่างนี้เนาะ
พูด พูดเหมือนตาเห็นอ่ะ
อืมปกติรถซิ่งเขาจะไม่แบบ
มันจะปื๊ดไปเลยนะ
อืมแบบ คือไปก็คือไปอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนาะอันนี้แบบ
อืม
ก็เลยคิดเยอะไป
อยู่ประมาณสองสามรอบเนี่ยมันเป็นอีหยังวะ
อืมป้ายแดงหรือเปล่าพอถ่ายคลิปหมูป้ายแดงจริงๆ <laughs> ถามเขาว่าขับมากี่วันแล้ว
สองมือเลยพี่น้อง
สองมือ เขาคงจะไม่มั่นใจอะเนาะ
อืม
แล้วรถก็เป็นรถคัด รถเกียร์ธรรมดานะ
ยากระปุก
รถกระดับ
อืม
ไม่รู้จะ มันก็ตื่นเต้นแหละเนาะแบบครั้งแรกแล้วตรงนั้นเป็นเนินด้วยไง
อืม เป็นเนินแล้วมันต้องออกตัวด้วยไง
เขาก็ถามอยู่ว่า
น่าจะเรื่องคาดว่าเป็นอ่ะเมื่อไม่เนาะ
แล้วเราต้องทำยังไงอะครับ <laughs> กินน้ำแบบรถเราไม่เป็นอะไรมาก
อืม
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ไปตามเบิ่งในคลิปเด้อเพื่ออยากได้ตัวใดเดี๋ยวเอา ตัวป้ายแดงหรือป้ายขาว
ดูในเพจเด้อ เพจแม่นเพจผ้ากิน ลงให้แล้วล่ะคลิปนั้น
เอาพี่น้องมาแม่ เจ้ากินแบกตัวแล้ว
ยังไม่รู้ตัวเลย แบบไข่อร่อยกว่าเนาะ มันอร่อยที่ไข่มันหรือเปล่า
อืม
อืม กินได้ทั้งกระดูก
ถอยมาที่แรกวะ
อืม
รถมันลงมาแล้วถอยมาตอนแรก ก็มาเหยียบเบรกบ้า ถูกตัวกูเนาะถูกตัวกูเนาะจึ๊กกระสันหามเอ้ย
เขาบอกว่า รถมาผมเบรกไม่อยู่
อืม
เบรกไม่อยู่ หรือคุณไม่ได้เหยียบเบรก <laughs>
มันแบบว่า มันสุกละหุกนะแบบคิดยังบออกเนาะ ถ้าถ้าเราเก่งแล้วถึงแบบถึงถ้าคิดว่าเบรกไม่อยู่กะดึงเบรกมือก็ได้
เขาจึงบอกว่ามือใหม่ป้ายแดง
ก็นั่นแหละพูดถึง
หลายรอบเลยเลยกับรถป้ายแดง
ก็ไฟแดงเทือนั่นก็แม่นเกือบมันตำดาเขา
เกือบตำดาก เหมือนกับว่าเขาขับมาเนาะเขาเบรกกระชั้นชิดอะเนาะเขาไม่ไม่เว้นระยะให้เราเบรกเนาะ
อืม ดีนะคะหลังรถตำลายอยู่
อืมเสียงเบรกแบบ แบบนี้เลย
เอาเธอก็มากิน
อืม
อืม
มันไม่อร่อยเหมือนไข่อะที่เคยกินแบบไข่มันจะอร่อยกว่า
กับมันบ่ใครเลยแบบ
ก็นั่นละก็ว่าให้ฟัง
แบบไข่ไก่มันอยากท้องมาด้วย
มันคนละไข่บโดด ลูกฉันไปใส่
นอนอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เด็กฉันหาย ข้าวคือติดมือว่ะ
โอ้ข้าวเหนียวเนาะ
ฉันหุงคือบ่ติดว่ะ
เอาไปเถอะหุงแล้ว
กินหลาย เมาบ่เนี่ย อืมลืมบอก
อืม
มาไฟมาไฟ งามงาม เบิง กินให้เบิงเด้อ ถ้าเบิงเด้อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เราไปเลาะหาแบบข้ามทวีปข้ามน้ำข้ามทะเลไปวะ ขับไปตั้งไกลไม่ ไม่โดนชนมาชนอยู่หน้าปากทางเข้าบ้าน มาเด้อพี่น้อง
เจ็บใจหลาย
มันสิดีตาใส่ข่อยเด้ อืม
อืม เนื้อเสียเนื้อเสียเนื้อกลมมันเยอะเนี่ย
อืม อ๋อฉันลืมจิ้มน้ำจิ้มว่ะเพราะว่ายมคือจืด
จิ้มน้ำจิ้มใช้ใช้แต่น้ำปลาแบบ
อืม
บอกไฟงามงามพี่น้องเงยเงยอัวอัว อืม พี่น้อง
อยู่บ้านก็ไม่เคยกินนะแม่ไม่เคยพากิน มากินเป็นกับรถนี่แหละพากินไปบ้านรถนี่ก็พากินสู้ย่าง อะไรที่ไม่เคยได้กินก็ได้กินหมด เพชรไม่กล้ากินเด้เพชรยาน
อืม ยังก่อน
ย่าน
ย่านยัง
ย่านอึ่ง
ตอนนี้ขึ้นกินแล้วค่ะ
มันแซ่บเด้แต่ว่ามีไข่มันแซ่บอ่ะ มันแซ่บที่ไข่ อืมกินจังใดล่ะโลละเท่าไหร่บอกเอาไป
โลละสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม
หมักไฟนี่กะเป็นผักชนิดหนึ่ง ถ้า น้ำต้มอึ่งเข้าผสม เอาไปกินหมักไฟตามก็ได้จอยอะไรที่กันเนื้อเลิก
นะ ชน
เราปั่นเขาก็
พี่ถามว่าปั่นอัน อันปั่นข่าวนี้กี่คำจะอิ่มถึงอิ่มเออ ประมาณ
กันไปวะ
ประมาณว่าทำไมมันใหญ่จังเลยแบบ
อ๋อกินกี่คำมันถึงจะอิ่ม
ไม่ใช่
กี่คำอิ่มมันใหญ่ กินคำใหญ่จะคำอิ่ม
จากแล้ว ไป
ลืมนับเดี๋ยวเที่ยวหนานับเดี๋ยวฉันมาบอก เอฟ ซี ไหนพี่หรือเธอ
เอาอีหลีเธอไปอ่านบ้างหรือเปล่า เอฟ ซี
ว่า
บางคอมเมนต์รถก็ตอบเองด้วยจ้ะ อันเหตุให้นั่งเขาเรียกอะไรนะทำให้ ปกติอะเพจจะเป็นคนเห็นเพจคนเดียวใช่ไหมแต่เนี่ยเพจก็ไปลงเขาเรียกอะไรอะ
หลังบ้าน
เออให้เขาเขาก็ตอบได้ บางคนอาจจะคิดว่าเพจตอบผู้เดียวบ่เด้เขา
คำเอาคำเอาแปลงๆตอบเองแต่เพจนี่ก็สิมีแต่แซ่บอีจ้ามาเด้อจ้าสำหรับละ
เอามันเป็นคำ basic บ่เธอจะให้ฉันตอบอะไรอ่ะ
มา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 อย่าเบาดูอย่าเบาหลายอย่าห่าง
เธอก็ตัวหน่อย คนได้เอาก่อนได้เปรียบ
หนึ่งสองสามไป
อืม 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 คือมาสิบตัว อืม
ก็เลยกินแบบสามตัว ถ้าต้มสดๆที่หอมเนาะ อันนี้แบบ ก็สิมาหอนเท่านะ
อืม
ไปเห็นปลาไข่ตัวนึงพี่น้อง ตัวน้อยใหญ่ไข่เต็มท้องอยู่รอติดตามเด้ออาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าบ่มี
เป็นอย่างจะสั่ง
อืม ก็มันไม่มีไง เวลาอยากกินอะไรไม่ค่อยจะมี
เดี๋ยวทำนี้คือมาจัดให้พี่น้อง แม่ทำผิด
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอามาย่าง ไม่มีเวลา งั้นมากินหน่อยสิคะ วันนี้ต้มอึ่งของเราก็ เสร็จ
ประสบความสำเร็จ
เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว
จ้าพี่น้องมื้อนี้ต้มอึ่ง แซ่บๆเพื่อน้ำนัวคือคนฟัง
ได้ยินฮอตนี่สมอง
อะไรสมองฟัง
เอาถ้ากลืนปุ๊บเหมือนมันอยู่ตรงเนี้ย
ไปจ้าพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหมู่เฮาคือเก่าล่ะฝากช่องน้อยๆไว้แน่ขอตัวลาไปก่อนจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย